สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะผมอยู่ที่ปราสาทโดนตรวนนะฮะอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษวันนี้ก็จะให้อาจารย์เจี๊ยบช่วยมาพูดหน่อยครับว่าจากประสบการณ์ที่อาจารย์เจี๊ยบได้มีโอกาสเป็นเจ้าของสำนักงานบัญชีและมีนักศึกษาฝึกงานในระดับปวช 3 ปวช 3นะโดยปกติแล้วจะมีนักศึกษาฝึกงานในระดับปริญญาตรีก็อายุประมาณสัก21
ค่ะ
22แหละแต่รอบนี้มีเด็กปวช
ค่ะ
3มาครับประมาณ 17 18เขามาฝึกงานแล้วก็ดูทะมัดทะแมงแล้วก็ทำให้เราเปลี่ยนมุมมองใหม่เดี๋ยวถามอาจารย์เจี๊ยบดีกว่าในฐานะที่อาจารย์เจี๊ยบเนี่ยคลุกคลีกับเขานะครับตอนนี้เขามาฝึกงานทำบัญชีนะครับเป็นยังไงบ้างฮะเขามีความทะมัดทะแมงหรือการรับรู้เรื่องราวที่คุณสอนและให้ทำงานเป็นไงบ้าง
ค่ะ ค่ะก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดเป็นแยกเป็นในเรื่องของ ภาคทฤษฎีก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นบัญชีหรือภาษีนะคะ
อืม
ในส่วนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแบบเขาก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยนะคะยังเก้ๆกังๆอยู่
ครับ ครับ
นะคะแต่พูดถึงในการทำงานปฏิบัติจริงๆเลยโดยที่เราเอาเอกสารจริงมาสอนน้องๆอ่ะนะคะ
ครับ
การรับรู้ของเขาเป็นยังไงเรียกได้ว่าก็ไม่ได้แตกต่างมากนักกับระดับปริญญาตรี
อืม
นะคะไม่ว่าจะเป็นด้านของความรับผิดชอบด้านของเรื่องของการคีย์งานการจัดเก็บเอกสาร
การใช้อินเทอร์เน็ต
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ยื่นแบบ ทำได้
หรือการรับรู้เวลาเราสอนเนี่ยรวดเร็วนะคะพอๆกันเลยค่ะแต่จะแตกต่างอยู่จุดเดียวก็คือปวช3ค่ะระยะเวลาในการฝึกงานน้อยไปหน่อย
อืม อืม
นะคะน้อยไปหน่อย
อืม
ก็คือแบบน้องๆกำลังจะเข้าที่ละกำลังจะได้เริ่มเรียนรู้ในส่วนที่ลึกขึ้นไปอีกนะฮะ
อืม
ก็หมดเวลาฝึกงานก่อน
ใช่40 วันเขามาฝึกงานแค่40วัน
ใช่ ใช่ใช่ค่ะในขณะที่กลุ่มระดับปริญญาตรีจะมา3เดือน4เดือน
อืม
นะคะ ตรงนี้แหละค่ะน้องๆก็อาจจะได้ความรู้ที่ไม่ได้เยอะเท่าระดับปริญญาตรีค่ะ
อืมนะแต่ก็สรุปได้ว่าการมาฝึกงานครั้งนี้ของเด็กปวชนะครับ17 18ก็เราเข้าใจว่านะครับ อายุไม่ว่าจะ17 18หรือ20 21ไม่ได้แตกต่างกัน
อืมใช่ค่ะ
นะครับในเรื่องของการทำงานนะการทำงานปฏิบัติซึ่งเขาก็บอกกับผมนะว่าเขาเนี่ยรู้สึกว่าเรียนรู้ในการทำงานเนี่ย ได้ง่ายกว่าการที่เขานั่งเรียนในห้องอีก ก็คือเขาสามารถจำเรื่องราวต่างๆได้เพราะว่าทำจริงอะปฏิบัติจริงใช่ไหมอาจารย์เจี๊ยบ
<laughs> อ่า ค่ะ อ่า ใช่ใช่ค่ะโดยที่เราอาศัยให้น้องเนี่ยทำซ้ำๆ
อืม
เรื่องเดิมนะคะ
ครับ
ภายในระยะเวลาประมาณเดือนกว่าๆนะคะ
อืม
ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเขาทำงานได้เขาเรียนรู้ได้เร็วค่ะอาจารย์
อืมโอเค
ค่ะ
เยี่ยมมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นในอนาคตนักศึกษาฝึกงานปวชมาเราก็รับอีกเหมือนเดิมนะ
รับ ค่ะรับ
จริงๆก็ไม่ใช่เราก็ไม่ได้ปิดกั้นนะแต่ว่าก็ทำให้เราการันตีหรือเชื่อมั่นได้ว่าไม่ว่าจะปริญญาตรีหรือปวชปวสก็ตาม ถ้าเกิดคุณได้มาทำงานจริงนั้น เราสอนคุณคุณทำได้คุณก็ไปประกอบอาชีพได้
ใช่ค่ะ